สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เจอกันนานครับหลังจากที่ เลี้ยงเป็ดนะฮะเลี้ยงเป็ด นี่นะครับอีเหลียง แล้วก็เป็ดไข่นะครับปรากฏว่า ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จครับเพราะว่า ต้นทุนอาหารสูงมาก บางคนบอกว่าต้องใช้อาหารลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนไม่รู้จะลดยังไงนะฮะมีทั้งปลูกหญ้าผักตบนะฮะ รำแหนแดงนะฮะ ไม่ไหวครับ เลี้ยง100 กว่าตัวนะฮะ ปรากฏว่าน่าจะติดลบประมาณ 30,000 นะฮะ ก็เลยทยอยขายออกไปนะฮะอ่ะก็เลยเปลี่ยน ลองใหม่นะครับเปลี่ยนมาเป็นไก่แทนฮะเป็นไงบ้างครับเป็นไก่บ้านนะฮะ ไก่บ้าน <coughs> ปรากฏว่าเลี้ยงไป2 เดือนนะครับ รู้สึกว่าประหยัดเยอะมากฮะอาหารก็ไม่ได้เยอะ กินก็กินผักอะไรทั่วไปได้นะครับนี่เราก็เอากล้วยไปเป็นเครืออย่างเงี้ย แล้วก็ ประหยัดเยอะเยอะเลยนะฮะ อาหารเนี่ยเดือนหนึ่งครั้งเดียวนะฮะอันนี้100 กว่าตัวนะครับ นี่ฮะ ก็แบ่งเป็น รุ่นๆออกมานะครับแต่นี่มาไว้รวมกันแล้ว พื้นที่ก็จะได้เยอะขึ้นนะฮะ อันนี้ไก่เดือนหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้2 เดือนแต่ไว้ด้วยกันไม่จิกกันก็โอเคครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนมาเป็นไก่บ้านโอเคครับแล้วก็ตลาดค่อนข้างที่จะชัวร์ด้วยครับ อันนี้ ตลาดนะถามทุกวันนะ แต่ไม่มีไก่ให้เขา โลละ100นะครับโลละ100ตายตัวครับนอกจากฤดูฝนจะลดลงเป็นโลละ90นะอาหารไก่บ้านเราไม่ต้องพิถีพิถันมากมายครับ ก็จะมี อาหารนะครับมีหญ้าบ้างมี รำนะครับปลายข้าวประมาณนี้ ข้าวเปลือกมีบ้างเพราะรุ่นใหญ่เขาจะกินข้าวเปลือกได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นอาหาร แล้วก็ผักหญ้านะครับ นี่เขาจะมากองกันเพิ่งย้ายมานะครับอันนี้เขาจะแบบยังไม่ค่อยออกหากินเท่าไหร่ นี่นะฮะก็จะเป็นไซส์ของเขานะครับ ไก่บ้านครับเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับท่านที่ อยากจะลองดูครับเป็ดไข่ขอบายแล้วกันนะฮะ ถ้าเป็นเป็ดเทศบาบารี่อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าอี้เลี้ยงเป็ดไข่เอาใครอยากจะลองก็ลองครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า จะเลี้ยงเพื่อบริโภคผมโอเค สู้ฟาร์มใหญ่ไม่ได้ครับ เพราะต้นทุนอาหารสูงมากนะฮะ ตอนนี้ก็600 กว่านะครับ600 กว่ากระสอบหนึ่ง ได้ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะฮะ แป๊บเดียวหมดนะครับโอ้โห เดือนหนึ่งปลาเข้าไป10,000 กว่านะฮะ ยิ่งเป็ดช่วงถ่ายขนนะครับผลัดขนเนี่ย กินฟรีครับ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะกินฟรีแล้วไม่ไข่ด้วยนะฮะ อันนั้นก็ต้องเตรียมรับตรงนั้นไว้ด้วยเนาะใครที่เป็นมือใหม่นะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไก่บ้านครับ โอ้อันนี้น่าตอบโจทย์นะฮะ เพราะว่า ตลาดต้องเช็คตลาดแต่ละพื้นที่ด้วยนะพื้นที่บางที่ก็ มีตลาดรองรับนะครับถ้าไม่มีก็ลองหาดูก่อนนะครับว่าใครต้องแต่ผมว่าไก่บ้านเนี่ยยังไงก็ขายได้ครับ เนาะขายไม่ได้ก็บริโภคเองนะฮะ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นไก่บ้านประหยัดเยอะเลยครับกินอะไรก็ได้ธรรมชาติของไก่บ้านมันเขี่ยหากินได้นะฮะ ถ้าไม่มีหมานะครับอันนี้ผมจะปล่อยตามธรรมชาติเลยแต่นี้ก็ต้องขังไว้ก่อนขังก็ต้อง กันทางอากาศด้วยนะครับก็จะมีตะข่ายแบบนี้ฮะเพราะว่าถ้าเปิดนะฮะกาลงมาครับ นี่นะฮะไม่ให้กาเข้าก็จะมีฝั่งนู้น ให้เขาเขี่ยเล่นนะครับตามธรรมชาติ นี่นะฮะ ทดลองเลี้ยงไปก่อนนะครับ2 เดือนถือว่าโอเคอีกไซส์หนึ่งเนี่ยขายได้แล้วนะฮะ ไซส์นั้นจะประมาณ20 ตัวขายหมดแล้วนะครับก็พัฒนาต่อไปครับ นะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงไก่นะครับ แต่ว่าเป็ดไม่เอาแล้วนะ <laughs> เป็ดไม่เอาแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ไม่ได้เจอกันนานก็แวะมาทักทายกันนะครับเปลี่ยนอาชีพใหม่ครับเขากลัวหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งย้ายมานะฮะ ก็เลี้ยงไก่แทนนะครับ